รถเข้าไปได้ติ
แล่นผ่านซื่อๆน่าสิได้นะจั่งใด บ่ได้ติ
ได้
ฮะ
อ๋อสิแล่นผ่านสิเราไปกินอิหยังติ
เดี๋ยว ถนนคนเดินพี่น้อง ความแออัดยัดเยียด ร้านค้าหลายขนาด บ่รู้ว่าเขาให้รถเข้าบ่ให้รถเข้าได้ขี่ผ่าอย่างเดียวพี่น้อง
ตอนนี้ทันได้ปิดตลาดทันได้เปิด
อืม
น่าสิค่ำค่ำน่าสิปิดห้าโมงแลงน่ะ
เอา หยุด
ถึงเวลา โอ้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 
มามา โอ้แสดงว่าเขาบ่เอารถเข้าดอกพี่น้องเอ้ยแต่หั้งสลอมาซื่อ
เอานี่สิด่าเอา ไปเบียดของเขาเสียหายของสิได้เสียเงิน
พู้นทางในเข้าไปเท่าใดแฮ่งแฮ่งไปยากไปหน้า
มันมีทางออกบ่ล่ะคะเนี่ย
นี่พู้นน่ะขนาดมันยังไปได้เนาะเราไปได้กันตั่วเนาะ บ่ออกบ่ได้ก็จอดถิ้มไว้นี่ล่ะ
ทางออกไหม
นี่เด้ออกซ้ายนี่ โอ้
ว้า
เอาต้องมีซอยออกจนได้ล่ะน่ะ
นั่นไง ก็จะเป็นยังไงนะจะไปเขาติ อืม คันนี้ก็บ่ยับ
เอาเขามาจอดหน้าบ้านเขาเดะ
บ่คันนี้ก็บ่ยับมาคันนั้นสิเข้าได้ติ
เออ เออ รับสมัครงานแม่บ้านหนึ่งอัตราซั่น
เป็นไฟ ดูดูบล็อก อ๋อบ้านคือสวยแท้
ก็เดินหน้ามาอีกว่ะ เอาขนของลงตั่น
ก็นั่นแหละ แล้วโลกอะ
ค่าแล้วเรา
นั่นกำลังมาอยู่ เข้าไปหน่อยเถอะ
เป็นกรุงเทพคือกัน
พักนี่มั้ง
อืมเขาเจ้าพักนี่
โรงแรมนี่
เออ เอาอย่ามาอย่ามาอย่ามา มาเจ้ เอาถอยอีกเอา ถอยมาอีก
บ่ได้นี่
เออ อ่ะไปวิทย์แล้วซ้ำนี่ อีกงุ้มมือหนึ่งก็วิทย์แล้วนั่น เอาโอเค บ่โหดดอกเหลือเบื้องหน้าว่าว่าเป็นตาย้าน ความโหดโอ้ยถนนคนเดินแถวนี่เขาบ่ให้รถเข้ามาเขาบ่เป็นถนนรถเดินเนาะ
โอ้สิจะเอาคนนี้แม่คือขี่แบบบ่เบิ่งหยังแท้
เอาคนเดินแถวนี้บ่มีรถเดินเลย
เอาจักรยาน
เขา
จักรยานแม่คือเหินไปเหินมาโดยที่บ่เบิ่งหยังเลย
เขาด่าเฮาขนาดนี้เลยนี่
ด้านเนาะ นี่เด้ทางออก
เอามันทางออกก็มีรถสวนเขา
ทางออกก็ออกบ่ได้ เออไปไม่ได้ แกล้งทำท่าหนูไปทางไหนออกไม่ได้นะ นั่นๆๆๆเขามาสมทบอีกแล้ว
เอาแต่มันคือแออัดยัดเยียดคักแต่สมัยแต่ก่อนคือว่าเป็นหายปานนี้วะ เคยมาแต่หลายสิบปีแล้วนะ
เออคนนี้ก็มายับไปอีกนี่สิไปเบียด
เดินตามตามคันนี้ไปคันนี้พาไปไสเฮาก็ไปนำ
เออออกไปได้บ่นี่
ได้ได้ได้
บ่ได้ทางนี้ คุณน่ะทาง จะว่าพากันมาติดอยู่นี่คูณสอง
เขาแฮงมาจอดของตัวนั้นสิภาษาสมเฮาขี่ผ่าน
จอดแล้วที่พักเขา
พักก็สร้าง คันว่าถนนคนเดินแล้ว
ต้องมีหม้องให้
มันต้องแก้ผ่านได้ซื่อรถ
อืมต้องจอดแล้วค่อยเข้ามาว่าติ
บ่อนหม้องจอดเออ เฮียนหลวงพระบาง โอ้เอา ก็ ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเอาขี่รถเข้ามาคือผมเด้อคันมาเนี่ย อันนี้ผมบ่เคยมาจักเที่ยสิเด้ผมสโลสิเล
เขาเขาเขาดูอยู่หรอกทะเบียนขอนแก่นเขาให้อภัย
ผมบ่เคยมาจักเที่ย ผมก็เลยเอารถเข้ามาอันนั้นทะเบียนบุรีรัมย์คือกัน
ข้างหน้าทะเบียนหยัง บุรีรัมย์ <laughs>
ก็บ่เคยมาจักเที่ยคือกันล่ะพี่น้อง
บุรีรัมย์
เดี๋ยวเบิ่งแล้วว่าบ่ลื่นผมดอกเดี๋ยวเบิ่งเอารถเข้ามานั่นน่ะ
อืม
หาทางออกคือกัน มาแล้วก็ต้องออก ออกให้ได้
ใช่อันนี้ก็กำลังหมุนมากคือกัน
ซั่นเขาสิด่าย้านเขาด่า อันนี้คือถนนคนเดินเชียงคานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตายตาย
แออัดยัดเยียดพอสมควรห้ามเอารถเข้ามาเนาะสมชื่อว่าคนเดินเนาะ ให้เข้าใจเลยว่าคันมองได้เขาเขียนว่าถนนคนเดินนั่น อย่าเอารถเข้าไป อันนี้เป็นความสุโลเสเลของผมซื้อดอก นะครับ
ก็รู้
ลื่นอันเป็นคนลื่นความคนจักหน่อย ก็เลย
คุณดัง คุณดัง
เออคุณดันถึงดังแข็ง
อืม
เอาลองเบิ่ง
ดังรู้แล้ว
นะครับเพี่ยโอ้ แม่น้ำโขงก็ทางซ้ายมือเขาพี่
อืม
เลยเอาเขามาลองเบิ่งซื้อดอกพี่น้องมื้อนี่ ไฟแสงสีกลางค่ำกลางคืนนี่เต็มหมดป๊าดเป็นกิโลตัวนี้แหม
คือสิงามเนาะยามคืนเนาะ อืมยามคืนคือสิงามเนาะ
อืม แม่นีมะพร้าวแก้วยังมาอยู่ทางในนี่อยู่ติแม่นี่
มื้อนี้มื้อหน้าถอดรองเท้าเต็มแล้วที่พักเต็มแล้ว บ้านระเบียงโขงสอง
อืม โอ้ย
โอ้ระเบียงโขงหนึ่งสิอยู่พุ่นล่ะ
โอ้
หม้องเราพัก
เขาเจ้าอั่น ผู้ใดก็มามักหม้องอั่น
ติดโขง
บ่หม้องมันแออัดเนาะ
ไม่มันจะติดโขงเด้
เนี่ยโอ้
เออมันก็ติดโขงเนาะ
เออโรงแรมหม้องสิมันพอเอาเข้าไปจอดได้อยู่นี่หลายคันอยู่เนี่ย
มันติดโขง ผู้ใดบ่อยากมาตั่ว
มีจักรยานให้เช่าพร้อม
เออตื่นขึ้นก็เห็นอยู่กับน้ำโขงยามมื้อแลงก็อยู่กับ
จักรยานให้เช่าคันละห้าสิบบาท
ยามมื้อแลงก็อยู่กับโขงเลยเนาะ
แต่บ่มีฝรั่งเนาะ
อืมอืมบ่
เมืองเชียงคานเนี่ย
บ่คืออันนั้น
หรือเบิ่งหน้าๆลาวๆพุ่นน่ะหลายทั้งเฮาพุ่นหลาย
มันจะทางกรุงเทพแน่
อืม หน้ากรุงเทพก็หน้าบ้านเฮาล่ะเหลือเบิ่ง
อืมบ้านเรานะไปอยู่กรุงเทพ
มอไซค์ก็ทะเบียนระยอง
เราไปไสก็มีแต่ฝรั่ง
<coughs> เพื่อไป
อำเภอไปก็แม่นอีกอันหนึ่งอีก เราไปไสก็ จากไปหลังๆมาอีกเราไปไส มีตั้งแต่ฝรั่ง
จำบ่ได้ว่ะ หลายหม้องโพด เนี่ยก็หม้องจอดรถอยู่ในวัดเนี่ย
อืม
ทำบุญดอกเนี่ย บ่น่าสิแม่นถนนคนเดิน <laughs> เนาะ บุรีรัมย์คันนี้ก็พาไปก็ไปนำเขาเจ้าล่ะพี่น้อง พอบ่เคยมาโดนแล้วเด้เนี่ย น่าจะเป็น
ก็ยังขึ้นงามเลย
สิบยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งบ่เคยมานี่
ยามขึ้นคืองามเนาะ
งามแล้วไฟแสงสีอยู่ไสมันก็งามกว่ามีไฟวาบวาบวีบ บ่งามตั้งแต่ไฟอั่น ด่านตรวจนั่นน่ะ
<laughs> สร้างความ
<laughs> เอาออกซ้ายนี่ละเอาเอาเบิ่งรถบ่ล่ะ นั่ง
โอ้ นั่งไงแต่ เอาไปได้ไหมไปได้ไหม
ได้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  ออกไปถนนใหญ่พุ่นละมันบ่ไหวดอกแล่นอยู่นี่ เอา พี่น้องเอ้ยเหยียบยางตายออก เอารถเขามา แล่นพาถนนคนเดินเขา
อืมบ้านทรงโบราณโบราณ
เตรียมเตรียมเบิดเลยที่พัก
อืม
นั่น
อืมเป็นที่พัก
ผู้ใดก็
นะ
จองล่วงหน้าเด้
หม้องนอนเนาะหมอน ที่นอนที่นอนเต็มเลย อืม เอาที่เรื่อง ใช่ว่าง
เอาในที่สุดก็ออกมาได้พี่น้อง จากถนนคนเดิน เอาฝากพี่ฝากน้องเด้ออีกแค่ครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าถนนคนเดินเชียงคานจะสัตว์โซโลเซรีเอารถเข้ามาคือผม นะครับเดี๋ยวหาทางออกบ่ได้ นะครับ มันขับมันแคบเดี๋ยวเขาสิด่า พ่อค้าแม่ค้า นะครับให้กันด่ากันให้ด่าแต่ผมเนี่ยนะครับ จอดจอดข้างนอกเขามีหม่องบริการจอดรถอยู่มอเตอร์ไซค์สิบบาทรถใหญ่ยี่สิบบาทให้ได้บุ หม่องชมวิวน่ะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ